สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ กับผมพี่จ่าปทุมราชครับ มื้อนี้พี่จ่าสิพาพี่น้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกครับ อยู่กับยายจอยครับ มีงัวแม่ลูกมาฝากพี่น้อง3โคมครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆพี่น้องนะครับ อยู่นะครับบ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ เมื่อคืนเนาะช่วงตี 3ตี 4กับฝนตกแห้งพี่น้อง ก็พอดีนะครับตกมาใส่หญ้าแน่นะหญ้าก็เริ่ม อึดแล้วพี่น้องเริ่มอึดแล้ว บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องครับ ขอบคุณ FC พี่จ่าทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจเสมอมาครับ ขอบคุณในไลน์พี่น้องครับฝากกดติดตามไปเด้อนะครับฝากกดติดตามพี่จ่าแน่นะครับ มื้อนี้พี่จ่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่ลูกครับ3โคมพี่น้อง พี่น้องครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกโคมแหลกพี่น้อง ลูกตัวแม่ครับ กำลังกินนมแม่อยู่เลยตัวนี้ พี่จ่ามักลูกเพิ่นหลายครับ เป็นงัวไทยกลางครับแม่เพิ่นครับลูกตัวสีแดงออกผ้าบามันแล้วพี่น้อง แม่ลูกโคมแหลกครับเปิดไว้ในราคาพี่น้องครับ เปิดไว้ 49,000 ครับพี่น้อง เปิดไว้ 49,000 ต่อรองได้ครับ เอาละราคานี้ ได้ไปซ่องแม่พี่น้องครับ ลูกเพิ่นกำลังกินนมอยู่ ลูกเพิ่นก็ไว้3 เดือนกว่าๆพี่น้อง นะครับ แม่เพิ่นนะครับเป็นงัวไทยกลางครับ ท้ายสูง127บวกลบ ท้ายสูง127บวกลบครับ เคยมีลูกละ3ตัวเนี่ยจอยเนาะ ตัวที่3ตัวนี้นะพี่น้องนะครับตัวที่3ตัวนี้แหละ ลูกเพิ่นงามงามพี่น้องลูกโตสีแดง ลูกตัวแม่นะครับ ซื้อน้องกำไล <laughs> น้องกำไลครับพี่น้องครับ แม่เพิ่น เคยไปดูกับ3ตัวร่วมนี่ครับ แม่เพิ่นเป็นงัวตาแก้วนะครับเนาะผู้ใดหุ่นจักงัวตาแก้วครับนี่เบิ่งตาเพิ่นครับ ตาแก้วถ้าเป็นแมวกับตาเพชรมา เอาเบิ่งเหมือนกันพี่น้องครับนี่ครับตาเป็นตาแก้วเด้อครับ ตาใสๆพระเจ้าว่าคำคูณก็ว่าไปเด้อครับพี่น้องผู้ใดมัก จมูกครับจมูกเขาลึกจังน้อยครับบ่น่าเกลียดปานใดนะครับ เบิ่งตาครับพี่น้องเป็นตาแก้วนะครับเด้อ แต่ว่าให้ลูกนี่สุดยอดครับเป็นเครื่องดำเลย เปิดไว้ 49,000 ครับ 49,000 งัวลูกสามนะครับงัวลูกสามครับกินเก่งแห้งพี่น้อง กินเฟื่องเป็นกินห้ำเก่ง กินเป็นทุกอย่างกินเก่งครับงัวตัวนี้กินเก่งแท้เล่มเก่ง ลำโตยาวพี่น้องครับลำโตยาวแห้งเห็นบ่แม่เพิ่น ถ่ายสูง127นะบวกลบ พี่จ่าวัดให้เรียบร้อยครับ ลำตัวยาวๆพี่น้องครับงัวลูกสามครับ เป็นงัวเครื่องดำนะครับงัวเครื่องดำ ขาถกขาถอนโมมี่ครับสวงสุดสวงจมโมมี่ครับ เพจสีดำปึ๊ดพี่น้องครับนี่ออกลูกมาเห็นบ่แดงจึงครึ่งปูด พ่วงหางสีดำนะครับ 49,000 ครับแม่ลูกโคมนี่พี่น้องครับ ผมย่านแม่เพิ่นขึ้นอยู่พี่น้องมึงเนี่ย ลูกเพิ่นไปดม แม่นคักๆพี่น้องมือนี่ เริ่มขึ้นคักๆครับ กับบ่แน่เด้อพี่น้องมึงเนี่ยเพิ่นลูกสาวเพิ่น ดมแม่ล่ะอู้น้ำเมือกออก ย่านแม่นขึ้นอยู่พี่น้อง <laughs> เอาไปก็สามารถที่ผสมได้เลยครับง้อแม่ลูกคมนี่พี่น้อง เอา กับบ่แน่นะครับเบิ่งก่อนนะเบิ่งลูกเพิ่นครับพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นกัน นะลูกเพิ่นเลีย เพจก็ยังบ่ทันบวมปานใดพี่น้องครับถ้าขึ้นก็อาจจะเริ่มขึ้น นะครับลูกบ่ห่างเลยพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันให้ลูกสาวเพิ่นนะครับ บ่แม่นแม่นหรือบ่ยายจอยฮะ <laughs> เอาไปอาจจะสามารถได้ผสมเลยพี่น้องอุ้ยเอาละครับพี่น้องครับนะ บ่แน่บ่แน่ครับเบิ่งให้ลูกเพิ่นตามอยู่พี่น้อง ลูกเพิ่นตามดมอยู่ครับ แม่นคักๆพี่น้องเบิ่งในพุ่น แม่นคักๆขึ้นคักๆแม่เพิ่น เอาเปิดไป 49,000 ครับประกันขาทกขาถอนส่งสุดส่งจมเด้อพี่น้อง ลูกเพิ่นงามงามลบลูกตัวแม่สีแดงๆเลย ลูกเพิ่นพาบามันมาแล้วครับพี่น้องนี่เบิ่งทายางเลย ว่าเป็นแม่เพิ่นขึ้นอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> ยังวันชัดเจนครับพี่น้องยังวันชัดเจนนะครับ มันชัดเจนครับอ่ะนมสีเต่าครับยังบวมอยู่ นมสีเต่าถ้าเกิดผู้ใดซื้อนะครับพี่จากะถ้าเกิดมันขึ้นกะคักอีนี่ อาจจะเป็นสมช่วงย่ำแรงก็จังว่ากันนะพี่น้องเนาะ หรือผู้อื่นก็สมท่านอยู่เพราะว่าผมว่าน่าจะเริ่มขึ้นหรือจังใดกับบ่ฮู้นะครับ ได้เบิ่งเพจกับเพจเพิ่นมันบวมแห้งนะ เพจสีดำครับ เพจออกเนี่ยน้ำเมือกออกพี่น้องเห็นปะ พ่วงหางสีดำลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นจะมาเล่นน้ำ น้องกำไลพี่น้องน้องกำไล ออกผ้าบามันนะครับเบิ่งหูสังเกตหูเป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อ งัวเครื่องดำ นิสัยดีครับ แม่ลูกโคมนี่ครับเปิดไป49,000นะครับเด้อ ลูกเพิ่นงามงามพี่น้องลูกเพิ่นงามอีหลีครับเป็นงัวเครื่องดำพี่น้องปูนผ้าบามันมาครับ งามพี่น้องครับเป็นงัวเครื่องดำเลยครับผมต่างมือเรื่องมีครับ งามหลายหน้าตาครับปูนปลายหูสีดำพี่น้อง นะครับ คอขาข้างล่างกับสีดำติดโบสมากครับลูกสาวเพิ่น ใหญ่ใหญ่ไปหนาพี่น้องครับ น้องกำไล <laughs> งามหลายครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับ49,000ครับแม่ลูกโคมนี่นะครับ อันซ่อนลูกสาวเพิ่นต่อไปอ้อไปเบิ่ง พูดงัวพี่น้องครับโคมที่สองบาทนี่ นี่พี่น้องครับเบิ่งครับ
ไว้2 เดือน
ไว้2 เดือนครับพี่น้องปุ้ย
งามเลย
ปุ้ยต่างพี่น้องมึงต่างมือลึงเพิ่น
โอ้โห
นอกโจโก้เลยครับ โคมที่สองแล้วนี่เดี๋ยวไปเบิ่งโคมที่สองกัน ลูกตัวผู้ครับนี่ครับ พระเจ้าสมหลอดมาพี่น้องเบิ่งต่างเพิ่น เอ้ยพี่น้อง <laughs> งามบ่พี่น้องโคมนี้โคมที่สอง ลูกไส้ครับ เอาไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงนี่พี่น้องว่าอายผู้ใด อุ้ยต่างครับ พูนแม่เพิ่นจะพูน แม่เพิ่นกำลังกินหญ้าครับ หนอกเนาะเฮียจอยต่างบือลึงเพิ่นหนังหนา แดงเข้มๆพี่น้องมันถือแดดนำมาเสามันบ่แดงบ่ได้ เดี๋ยวเบิ่งกับแม่มันครับบัดนี้ครับโคมที่สองครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกโคมที่สองพี่น้องครับ ลูกตัวผู้พี่น้องปุ้ยครับปูน ลูกเพิ่นงามบ่พี่น้อง เป็นงัวลูกสามครับร่วมตัวนี้พี่น้องครับเป็นงัวไทยกลางครับแม่เพิ่นท้ายสูง129บวกลบครับพี่น้อง ท้ายสูง129บวกลบครับ งามหลายนะครับงามหลายงัวลูกสามครับ ลูกตัวผู้นะครับแม่ลูกโคมนี่ครับพี่น้องครับ เปิดไว้นะครับเปิดไว้52,000ครับพี่น้อง52,000ต่อรองได้ครับ ลูกเพิ่นดีแห้งนะครับ ลูกเขาเจ้าสมหลอดมากครับแต่ว่าใบหลอดหายนะครับ <laughs> ก็บ่รู้ว่าเป็นลูกของตัวใดเด้อพี่น้องครับเบิ่งไว้นำกันโหลดนะครับไปนำกันโหลดนี่ ไว้ประมาณ2 เดือนก็จะใจเนาะ2 เดือนกว่าๆครับลูกเพิ่นครับแม่เพิ่นก็เคยมีลูกละ3ตัวร่วมตัวเนี่ยพี่น้องนะครับ แม่เพิ่นเป็นงัวอ้วนๆพุ่มๆพี่น้องครับถ่ายสูง129บวกลบครับเป็นงัวไทยกลาง นะครับนิสัยดีพี่น้องนิสัยดีครับ เบิ่งหน้าตาครับนี่ ลูกกำลังกินนมอยู่พี่น้องครับ หญ้าว่าท่านได้กินอยู่เด้อ <laughs> เบิ่งลูกชายมันก่อนพอดี เบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องครับปุ้ยสีแดงเข้มๆหนังหนาครับต่างเบิ่งไงต่างมือลึงลึก แข้งขาใหญ่ลูกชายเพิ่น น้ำนมแม่เพิ่นดีครับผมน้ำนมแม่เพิ่น อู้ยน้ำนมพี่น้องครับเต่าบักใหญ่หนึ่ง สนุกกิน แดงเข้มๆพี่น้อง นอกเพิ่นนะอุ้ยพี่น้องครับเขาเจ้าว่าสมหลอดมากครับแต่ว่ากะคือว่านะครับผมบ่มีใบหลอดเขาเจ้าหายก็ตามนี้นะครับเด้อ เอาตามนี้เลยนะครับ แดงเข้มๆครับ แม่เพิ่นถ่ายสูง129ครับพี่น้องครับถ่ายสูง129เป็นงัวเครื่องแดงนะเพศแดง พ่วงหางครับสีดำครับ พ่วงหางก็อยากสิลนจังหน่อยเด้อพี่น้องเอาตามนี้ครับ มันอาจจะเหยียบขี่เหยียบยังนะครับถอยหลังเหยียบ อาจจะโดนน้ำบักจับบักเจ็บไปก็ว่าไปตามนี่แหละพี่น้องเบิ่งกันนะครับ เพศแดงครับเพศแดงผ้าดำน้อยนึงนะครับ ตาหลังกว้างๆงัวอ้วนๆพุ่มๆอ้วนๆโตสีแดงนะครับ นิสัยดีๆพี่น้องครับนิสัยดี โอ้ได้ลึกแห้งครับงัวตัวนี้หนาลึก ต่างครับน้ำลางล่ามไปหอดนมพี่น้อง นมสี่เต่าครับนมสี่เต่ากินครบเลยสี่เต่าเลยกำลังกินนมพะแนพันอยู่ น้ำลางเพิ่นนะครับล่ามไปหอดนม ลูกไส้กำลังกินนมแม่ครับ กีบเล็บงามครับ หน้าตาครับสดใสครับงัวตัวสดใส เปิดไว้52,000ครับต่อรองได้ครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ งามลายพี่น้องครับจังหน่อยลูกเพิ่นก็ขายได้ 3-4 หมื่นนะครับลูกเพิ่นใหญ่แห้ง แม่ลูกโคมนี่ครับลูกที่สามพี่น้องนะครับ งัวลูกสามนะครับ สีแดง เข้มๆเลยลูกเพิ่นครับ เป็นงัวไทยกลางพี่น้องครับงัวไทยกลาง ขาถกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับ ประกันตำหนิคือเก่าแล้วพี่น้องนะครับเอาเฮียจอยเข้าไปรูปแน่บัดนี่ นะครับ เขาไปเบิ้งครับพี่น้องครับเบิ้งครับ นี่ครับงัวนี่ไซส์ดีครับเอาเบิ้งน้ำกันเลยนะครับรูปได้ค้ำได้ ตาหลังกว้างๆเลยยายจอยเพิ่นว่าครับในน้าได้ดึกครับแม่เพิ่นลูกเพิ่นก็ดี โอ้ยลูกเพิ่นครับ เป็นตะเลี้ยงเป็นตะแพงครับ แม่ลูกโคมนี่ ลูกเพิ่นเป็นงัวเครื่องดำเลยลูกเพิ่นให้ลูกมาเป็นเครื่องดำพี่น้อง งามๆครับ ลูกกำลังกินนมอยู่ แดงเข้มๆพี่น้องครับลูกไส้ เพิ่งหน้าตาครับปอดๆเลยพี่น้อง น้ำนมเพิ่นดีครับ น้ำนมแม่เพิ่นดีนิสัยดีครับพวกนี้ เอาไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงเลยครับนอกตั้งตรงเลยพุ่นนอกง่ายหนึ่งพี่น้อง นอกใหญ่แห้งครับงัวยัง2 เดือนกว่า จังน้อยถ่วมหัวครับงัวตัวนี้ <laughs> เอา กำลังหิวหญ้าแล้วครับน้ำเสาพ่อได้กินหญ้าอยู่เด้อครับ ประกันขาทุกขาถอนส่งสุดส่งจมครับงัวแม่ลูกโคมที่2ครับ ให้เพิ่นกินหญ้าครับบัดนี้ ต่อไปเบิ่งงัวแม่ลูกโคมที่3ครับ ครับมาเบิ่งงัวแม่ลูก โตโคมที่3พี่น้อง โคมที่3ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องครับแม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางครับท้ายสูง130พี่น้อง ท้ายสูง130บวกลบครับลูกเพิ่นวัยเดือนกว่าๆนะครับ ลูกตัวแม่ครับ แม่ลูกโคมนี่พี่น้องเปิดในราคาเบาๆเปิดในราคาเบาๆนะครับ เปิดไว้34,000นะครับเปิดไว้34,000ต่อรองได้ครับ เปิดไว้34,000ต่อรองได้พี่น้องครับเป็นงัวไทยกลางลูกประมาณ2-3นะครับ งัวลูก2ลูก3ครับนี่ร่วมตัวนี้ครับ เบิ่งลูกสาวมันก่อนครับนี่กำลังกินนมแม่อยู่ เพศสีนี่ครับเนี่ยตามภาพนี่ละดำกับดำแห้งนะครับ นิสัยดีดุ เป็นหางสีทองแดงครับเนาะสีทองแดงก็เป็นงัวนาค แม่เพิ่นเป็นงัวนาคครับ งัวนาคคือจมูกขนตา หางครับเป็นสีทองแดงพี่น้อง งัวนิสัยดีปากใหญ่กินเก่งงัวตีครับกินเก่งกินเก่งพี่น้อง เขาก็ขึ้นบ่หลายครับเขานิดเดียว ข้างขวาก็หักไปแล้ว <laughs> ข้างซ้ายขึ้นน้อยหนึ่งเขาเพิ่นนะครับ จมูกออกสีน้ำตาลครับ กีบเล็บครับ ขนตาก็เป็นสีทองแดงนะครับเด้องัวนาคครับ แต่ว่าโครงสร้างเพิ่นใหญ่พี่น้องเลี้ยงง่ายกินเก่งครับ ราคาเบาราคาเบาเน้นไรราคาเบานะครับ เอาไปเลี้ยงเล่นพี่น้องครับ ลูกเพิ่นตาหักนะครับลูกเพิ่นตาหัก เป็นลูกสาวพี่น้องครับแม่เลี้ยคนหนึ่งบัด ลูกสาวครับไป เดือนกว่าๆกำลังกินนมแม่อยู่ เบิ้งมาโชว์โตเบิ้ง นิสัยดีพี่น้องครับนี่ จมูกสีดำครับลูกเพิ่นเนาะนี่ ก็บ่เป็นคือแม่ปานใดนะครับ ก็ลูกเพิ่นประพาอยู่ ครับลูกเพิ่นประพาอยู่ครับเป็นบ่เป็นนาค 100% นะครับ เพราะว่าเพศเพิ่นเป็นสีดำอยู่เนาะจมูกดำอยู่นะครับ ลูกสาวเขาไปเดือนกว่าพี่น้องครับ เบิ่งลูกพี่น้องครับลูกเพิ่น <laughs> ไว้เดือนกว่าพี่น้อง <laughs> มากินหญ้าพี่จ้าซื้อมา กินหญ้าเวลา ไว้เด็ดกว่าครับเป็นตะแพงพี่น้องลูกเพิ่น มักเล่นน้ำข้นครับงวดนี่ ลูกเพิ่นมักเล่นน้ำข้น ซื้อหญ้ามา100พี่น้องเขาเจ้าเห็นข้างทางก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นครับที่ต้นเพิ่น กินเก่งๆครับแข้งขาใหญ่อยู่นะครับ ลูกเพิ่น เพจสีออกดำๆนะครับ จมูกสีดำ กำลังกินหญ้า กินเก่งเถอะน้อง <laughs> ไม่เลี้ยงเล่นพี่น้องครับไว้เล่นไว้บ้ายเล่น นิสัยดีลูกคนนี้นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกเลย กีบเล็บงามทุกอย่างครับ เนี่ยเบือเรื่องเพิ่นมีอยู่เด้อพี่น้องพุ่นเบือเรื่องเพิ่น หิวหญ้าแห้ง เบิ่งฝั่งซ้ายพี่น้องครับ เบิ่งฝั่งซ้ายครับเพิ่นตื่น โครงสร้างไงครับแม่เพิ่นครับ งัวอ่างทองดีครับลำลางล่ามไปหอดนม ครับลำลางเพิ่นล่ามไปหอดนมเลยเห็นไหมครับ กีบเล็บครับงามครับ สวงสุดสวงจมบ่มีนะครับเด้อขาถกขาถอนบ่มีครับ ถ่ายสูง130ครับงัวประมาณลูก2ลูก3ครับ เขาเจ้าว่าลูก2อะไรนะ แต่พี่จ่าว่าน่าจะลูก2ลูก3ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ บ่เกินนี้ครับ พ่วงหางสีทองแดงครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าพี่น้องราคาเบาๆ ได้ไป2โตนะครับ ได้ไป2โตเลย แม่เพิ่นอ่างทองงามครับโพนดีงัวโพนดี ความสูงก็ได้ครับ130ครับม้วนงัวหน่อยเด้อ เป็นงัวลูก2ลูก3ครับงัวนาคครับนมสีเต่าเบิ่งก่อน นมงามๆเลยพี่น้องครับนี่นมงามๆเลย
นุ่มมันเหี่ยวนุ่ม
น่าจะมาลูก2ลูก3เนี่ยนมงามๆเลย
ว่านุ่มมันเหี่ยว
เพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับแต่ว่ากินหญ้าเก่ง กินหญ้าเก่งแห้ง เปิดไป34,000ครับต่อรองได้พี่น้องครับ เปิดราคาแม่ลูกครับเอาไป2โตเลยลูกตัวแม่พร้อม ปล่อยไปหาลูกครับ ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับบรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องครับ งัวกับหญ้าพอได้กินอยู่นะครับ ไล่ครับงัวพี่จ่าไล่พุ่นเต็ม หน้าให้พี่น้อง สำหรับเสาร์นี้พี่จ่ามีมาฝากพี่น้องสร้างคมครับ สนใจคมใดโทรมาหาพี่จ่าครับพี่น้อง ผมมาต่อรองราคาหรืออย่างไรก็ว่ากันพี่น้องครับโทรมาหาลูก ไก่อยู่ไกลกับมาคุยกันเอาครับ อยู่ไกลกับซอยรถค่ารถขึ้นไปนะ อยู่ไกลๆ100 กิโลพี่จ่ากับส่งในฟรีนะครับพี่น้อง ส่งฟรีไปเลยครับอยู่ท้าครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง <laughs> ฝนตกเมื่อคืน ก็เลยอ่ะ เป็นสบายในยามเช้านะครับ สำหรับเช้านี้พี่จ่านะครับขอจบคลิปเพียงนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับผม